อาจยังวะ โอเค โอเค ทุกคน วันนี้พี่ได้มาสอน เอ เอฟ เค ดาบไอ้พวกไอเทมกดนะ ได้ทั้ง ดาบมังกรอันนี้กับไอ้ผ้าคลุมเลยนะ อย่างแรก เปิดเก็บของในเข้าในตัวแล้วก็เอาไอเทมออกมาหนึ่งชิ้น ซูมเข้าไปหน่อยซูมเข้าไปหน่อย ซูมซูมซูมเข้าไปหน่อยแล้วก็เอาทุกคนเอาเลขหนึ่งไว้ตรงไอเทม กดกด กดที่ไอเทมไม่ต้องไม่ต้องเปลี่ยนเวลานะเอากดที่ไอเทมปุ๊บ ไอสีเขียวเนี่ยเอาให้มันตรงกับดาบ โอเคให้มันตรงโอ้จอจอพี่บักฮัลโหล แป๊บนึงจอพี่บัก เนี่ยเอาให้มันตรงกับดาบแบบนี้แล้วทุกคนเอาเลขสองไว้ตรงนี้ เลขสาม ไว้ตรงนี้เหมือนกัน แล้วก็แค่นี้แหละ แล้วก็มันก็จะได้ละ กดเริ่มดิอ่า แค่นี้เลยทุกคนแค่นี้แหละเจอกันครับ พี่รีบ มันแหลก